สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ไปไปมืออื่นยังมาอีก <laughs> ก็คลิปนี้ก็มารอลงของนะครับท่านผู้ชม ก็มีหลายคันครับนู่นนะครับ จอดช่วงหลังก็ข้างผมก็มีอีกนะครับ มาเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสมบัติทีมนะครับ ที่มารอด้วยกันของพี่นาฏครับเมียก็ซักผ้านะครับ ซักผ้าซักแพรเอามาพาลูกไปนอนไงเลยอันนี้ก็จะเป็นพี่ป๋อมครับ เดี๋ยวจะพาไปเล่นกับตาจ่อยครับไปเออโอ้กินแล้วก็กินอีกกินแล้วก็กินอีกอหย่างมาบ่อยผ่านจะขั้นครับ เบิดไปหลายบาทแล้ว <laughs> เงินร้อยหนึ่งสองร้อยเบิดแล้วแม่มื้อนี้แม่นี่ครับ มาอยู่กับ
สวัสดีครับ
<laughs> นี่จะผู้เฒ่าครับมาอยู่ร่วมกันนะ <laughs> ฝั่งนี้ก็มีนะครับท่านผู้ชมฝั่งนี้ก็มีเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูครับ หลายคันครับ วันนี้ไม่น่าจะได้ลงนะครับ ตกค้างครับนี่เป็นรถตาจ่อยครับมีรถตาจ่อยโอ้ใส่สเตียแม่มาตรฐานเถอะวะโอ้นี่ครับใช่หมดเลย นี่ก็รถตาชาญได้อู้ไผ่อู้มันครับ เขาอู้แล้วครับเห็นข้าวเสร็จก็นอนนะครับ แต่ว่าผมว่าท่านนอนอยู่ยายจอยผ้าโคตรพุ่นขั้นหนึ่งอะเดี๋ยวพาไปดูข้างหน้าครับ ตาจอยจัดโอ้ยเราที่เปิดเพลงมาดังแห้งแล้วอะนี่ครับตาจ่อยก็พากันนอนนี่นะครับเมื่อคืนมาถึงเที่ยงคืนครับนี่ครับมาแล้วครับเสียงเพลงครับขออ่าพักวิดีโอไว้แป๊บหนึ่งนะครับ ไปแล้วครับเสียงเพลงแซ่บบ่ยังไงพอกินวะ
อร่อยมากครับ
เลี้ยหลอดอะไรบ้างไง <laughs> เราไม่ได้เข้าบ้านโดนแล้วดิ <laughs> อันใดพอเลี้ยได้แล้วก็เลี้ยไปก่อน <laughs> นี่ครับ
สองอาทิตย์ครับ
สองอาทิตย์แล้วนะครับ อ้าวมันยังใส่สติมากักวะเนี่ยเนี่ย
ว่าได้
ว่าการแยกเลย
ว่าได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเซนเบิดลังเลยเห็นบ่เนี่ย
เมื่อเท่านั้น เมื่อเท่านั้น
อ๋อแต่ว่าปลอดภัยไว้ดีครับดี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 แต่ว่าคือ
มามาตกกลางแป้งยังมีสีลงครับ แต่ใส่ข้าวไป
เรียบร้อย
นับวันเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า
เห็นแต่ยังจ้อยไล่สดแล้ว ใส่เข้าไปอ่าอันนี้ยังอยู่ที่เดิมครับแต่จ่อยครับ <laughs> ส่งมาเอาอีกแล้วอ่ายังอยู่ที่เดิมครับ
กวน กวนประสาทเจ็บฝาแล้ว
สามคืนละ ส่งมาเอาอีกแล้วอ่ายังอยู่ที่เดิม
เอา ไล่ไล่ดูก็มูละกัดไปเขาเนาะ ผู้อื่นว่าว่าไล่เด้ว่าจมเด้อืม
เออ
เสื้อหอยต้องไล่ดินเน่าสบาย
โอ้ย ตอนแรกเนาะถอยเขาบ่ได้ถอยผ่านตะสั่งลงไปเลยเนาะบอกเขาอันผมขับแทนมันมากครับผมถอยบิดบ่ได้นะครับผมย่านรถเขาห่าง
อืม
ให้ผมถอยผ่านตะสั่งลงไปได้บ่ครับอันเจ้ามีความสามารถจะถอยเลยว่าซั่น
เออ
ถอยผ่านตะสั่งกันบ่แรกกันบ่
เออ
ไอ้ถอยที่ข้างตะสั่งบ่แรกข้างตะสั่ง
เออเออเออ
มันเบี่ยงกันบ่
เออ
เบี่ยงกันท้ายตัวลูกน่ะมันไปฟาดอันขอบเพิ่นบ่
อืม
มันก็เข้าบ่ได้เข้าได้แต่ก็
ยาก
ยาก
เขายากอ่า
เอาหมักซ่าเขียวกัน
ต้องต้องพันต้องต้องถอยขึ้นพันตะสังเลยจ้ะ
ขึ้นตะสั่งไปได้ป่ะ ขึ้นขึ้นพันตะสั่งมันก็ถอยลงมา
ตอนแรกมันบ่ให้เด้
อืม
ก็เลยว่าผมขับแจ้งเขามาครับผมถอยบ่ค่อยเก่งว่าซั่น
มันต้องอย่างสั้นแหละเว้ยต้องเฮาต้องเบิ่งรถเฮาหรอกคันมันเสียหายมาเฮาก็ได้รับผิดชอบเนาะ
พ่อใหญ่บิ๊กนี่เนาะอันเบอร์สิบ
อืม
โอ้ยเป็นไรยังถอยไม่ได้ว่าสัตว์เอาไปกันฝุ่นครับอันนั้นร่วงลงมา
<laughs>
ได้เอาสเปรย์รัดไว้นั่นวางได้
ทำไมจะถอยไม่ได้เนี่ย
ถ้าถอยได้เป็นแบบนี้ผมก็ไม่ถอยผมก็ว่า
<laughs>
ทำไมจะถอยไม่ได้ได้ถอยให้ดู สัตว์เอาการฝุ่นขับเนาะโพ้นล่วงลงมาได้สเปรย์มัดไว้เนาะ
เออ
ได้ข่าวว่าออเดอร์ออเดอร์ข้าวเยอะมากครับตอนนี้ต้องการรถไปใส่
มือละสามพวงมือวานนี่ไปสามพวงนี่นะ
ผู้ใด
เอาตอนแรกว่าให้ไอ้เงาไปเนี่ยไอ้เงาก็ได้ไปดิ
อืม
ไอ้เงาก็ได้ไปไปฮอดไอ้สารคามเราเปลี่ยนแผนไปกุดลังเลยว่าซั่น ไอ้เจ้าเลยได้ไปใส่แกว้งกุดลังเนี่ย
ก็สิบ่รถสมพิษบ่
เอาจักเดียว สมพี่ที่ได้ไปอยู่เด้อ
ไป
ไปสมจิตก็ไป
เอาแลนของเขานี่บ่
เออ
แลนเขาธนาชาตินี่บ่
เออ
นั่นเราก็โทรไปขอรถจะนั่ง
อืม เอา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 ไปนอนเป็นหมู่กัน สยามเวียน
เวียนอีหลี
ว่าว่าดอก
<coughs> รุ่นเขาผ่านมันก็ใครอยู่ดิอันเขาบ่ผ่านไหมมันบ่บอกเขาเด้
เจอ มาเจอหมอดนี่เดียว
เออมันบ่บอกเขาเด้ปล่อยเขานอนอยู่นั่นแหละ
เออ ผ่านมาผ่านก็ได้
เออ
บ่มันอาจจะแบบ คือยังแบบเขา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 ว่าท่านไม่ต้องการเราส่งไปนะ แต่ว่าคันเขาเขาที่ต้องการ อ่าส่งไปเนี่ย บ่ได้นอนนี่บ่ไงเป็นยังผมไปอ่ะ เขาที่เขาต้องการอ่ะ เก็บผ้าเราบ่ได้เก็บอีกเลยที่ฉ่ำแล้วอ่ะ แต่คันเขาเขาว่าต้องการอ่ะนี่แหละโกดังมันน่ะ มันเอารถเขาเนี่ยเป็นโกดังอ่ะ เลี้ยงบัตร <laughs> กินมาเศร้าปากเศร้าท้องอีกอย่าง <laughs> ขันบ่นอนน่ะเดี๋ยวก็มาอีกเดี๋ยวเพิ่งรวด นี่แหละผู้ที่ได้ลุกขึ้นก้อนมัว <laughs> นอนนอกก็มัว ไปนี่ไปนี่ ไปรีหานอนนะครับตอนนี้ก็จะเข้าอู่นะครับไปเฮา เข้าอู่ไปไปไง
ได้แล้วอิ่มแล้วอิ่มน้ำสำราญ
ไป ไปส่งไปจ้อยเข้าอู่ครับเฮา
นี่รถจานบอมครับ
เบอร์สิบเจ็ดนะครับเนี่ยตัวนี้เป็นหางยัง
โชคชัย
หางโชคใช้หางกันอุดรตัวนี้ไหม แม่นบ่
นี่คือรถเจ๊ป่าครับ
<laughs> เกีย เอ้ามันเป็นสีขาวแม่นเลยตะเกีย สีขาวข้างหนึงก็แม่น ตัวนี้เนี่ยใส่บังฝุ่นง่ายๆงามบ่
อะไร
อันนี้ล่ะ ไอ้บังฝุ่นง่ายๆนี่สิไปเอาผมสิไปเอาบังฝุ่นใหญ่ดินี่มีความคิดแล้วไอ้จ้อยมื้ออื่นเฮาลงเราไปเบิ่งร้านบังฝุ่นบ่เฮา
น้ำ เอาสร้างกับเสียหลอดิ
บ่บ่บ่ <laughs> เดี๋ยวจะไปนำเรา อย่าไปเบิ่งบังฝุ่นใหญ่เอามาใส่
เอ้าอย่างแตกก็มาแขน
เราสิเอามาใส่ตัวหางใส่ตัวหาง จักห้าพันเนี่ยสิโอเคว่าโอ้ยางแตก ยางอะไรแตกครับท่านผู้ชม
ไม่ อย่าไปซื้อมาใช้ครับ ยางรุ่นนี้
ดังแปะ แล้วคอยรู้
<laughs> ใส่ว่าใส่อย่าไปโฆษณาให้เพิ่น ป้าอย่างไอ้จอยต้องเรียกเส้นไม่ไหมเด้อวะ ดู หัวยักเทียววะเนี่ย
มัวอยู่ ส่วนมากจะไปเก็บ พวกน็อตพวกอะไรนะครับ
ต่างกันกับของผมเถอะวะ ของผมนี่เห็นลวดเบิดแล้ว
ได้ข่าวว่าฝนจะตก แล้วครับวันนี้
ผู้ใดวะ ได้ลงวะว่าไงมึงเนี่ย ไอ้ชาน
ไม่ลงไม่ได้ลงครับมาดูบาดแผลครับมาดูบาดแผลรถอันป๋าซานครับ
เป็นอะไรอีก
เราเขา ง่วงนอนมากครับเร่งมาครับ
โอ้ยโอ้ไปตัวทิพตัวแดนไอ้อยู่ก็ได้
<laughs>
รถกระจกแตกครับไหล
โอ
ครับ
้
ซื้อเลยครับทะเบียน
บ้าเลย
อันนี้เดี๋ยวอันนั้น ดึงเบรกมือบ่อยู่เดี๋ยวบ่ได้ดึงเดี๋ยว
เขาง่วงนอนครับ
บ่ได้ถึง นี่เฮาไว้เอา ว่าเขาบ่นี่เฮาเอาคนห้องรอ
เออ
ก้มลงเอาคนมาในมันก็มันก็จอดอยู่ซื่อเนาะ
มันเลยแล่นเลย
ต่อถามมา ปีกายนี่ได้กินขัวจนฟ้อนปีนี้บ่ได้เห็นฟ้อนมาสิซั่นเนาะ
เออ
มันได้บอกของเขาว่าโอ้ย
<laughs>
เอาคนบ้างเลยสักคนหนึ่ง
โอ้ยใครอยู่บ่ถือกระจกแง่
เอ้ามันโคตรแม่บทเนี่ย
โอ้ยตัวนี้มันนั่นบ่ไปหา แค่นี้นิดหน่อยเพี้ยมันสำคัญอ่ะ
นิดหน่อยยังไงมันอันพอดีดันขึ้นยังไงเนี่ย
ซื้อไหมเมีย พันเดียวหนึ่ง ใส่ขาเหลียดเลย เออ พันเดียวหนึ่ง
เอาไปใส่มีห่อคักแท้
นี่มียากนำหยังเฮ็ด
<laughs>
คนเฮ็ดหยังนี่มียากนำอยู่ คนนี้มันคนนี้แบบว่าอยู่
ใส่ขาเหลียดเลยว่าไงเนี่ยซื้ออยวนร้านนั้นเนี่ย ร้านนั้นไอ้หมอเจ้าบกเนี่ยมันทั้งเถือก แต่ว่าเรียกกันตัวนี้ดีๆเด้อนะตัว ตัวบานซองกันหมาทั้งรางเนี่ยเพราะว่าบางบางบางอันนี่เขาเจ้าเฮ็ดมานี่
มันใส่รถหน่อย
มัน บ่มันมัน มันสิแหงนออกมาเนี่ย ตัวเนี้ยเนี่ย มันสิล่ำออกมาซื่อเพีย เวลาเขาใส่ตัวนี้มันมันมันสิโกบออกมาที่บานออกมาพี่ครับพวด เลี้ยงไงมันตรงกันกับตัวนี้นะเนี่ย อันสองตัวเนี่ย เพราะว่าอันผมซื้อไป อันนี้มันมันแหงนออกมาพี่พดเนี่ย
ได้แต่ขาเนาะ
เออ มันมันกับมาทั้งสองนั่นแหละมาเบิดนั่นแหละ มันสิบ่ตรงกันกับตัวใหญ่มันเถอะตัวใหญ่เนี่ยตัวเนี่ยมันมันสิบ่อยู่ สิบ่ได้ฉากกัน มันสิบ่เป็นแบบนี้มันเถอะ เนี่ยมันมันมันสิบ่เป็นแบบนี้ อันนี้ มันสิปรับออกมาพี่งัดออกมาพี่มันสิบ่ซื้อกันจังซี่เด้ เรียกเบิ่งดีๆ หันไปซื้อเอา พันพันสองเดี๋ยวแต่ก่อนขายพันเจ็ดพันแปดพุ่นเนาะเดี๋ยวนี้มันถูกแล้ว ผมก็สิไปใส่เหรอเอาของผมบ่ เอาของผมไปเลยแต่ว่าซื้อขาเหลียดให้ผม <laughs> ถ้าอยากได้เดิมๆ <laughs> เอาไหม <laughs> เพราะว่าอันเอาไปอันมันบ่ตรงกันแต่เนี้ยผมว่าโอ้ต้องเรียกเบิ่งดีๆเด้อเพราะว่า เหลียวเบิ่งของเขาเจ้าอัน เหลียวเบิ่งของเขาเจ้ามันตรงอยู่ไหมบัดของเจ้าของบัดบ่ตรงไหม
ตากระสิย่อนล่ะ
โอ้สงสัยเป็นอันนี้ ไอ้จ้อยเหี่ยวใส่บอล <laughs>
โอ้ยเหี่ยว
เหี่ยวใส่บอลนี่เนี่ย
ไม่ใช่ครับ
ตำรวจเหี่ยวได้บ่เจ้านี่
นอนนอนฝันร้ายครับเลย ตากบอลตากอะไร เผื่อมัน
ฝันว่าฝนตกว่าที่เปียกเบ้ยฝนสาด
ฝันว่าได้เบ่งเยี่ยว เอาเต็มที่เลยครับ
อ่าหลุดมันได้ครับ
ไปหอดสระบุรีเหลือเท่าไหร่พอเศร้าวะ
หาว่าไฟว่าโชว์เด้อแล่นมาหอดปั๊มที่พี่ไอ้
อ่า
ไฟว่าโชว์เด้อ
บ่
แม่น
สองพันแปลวปัว
เขาว่าเขาเสาให้แล้วปัวเขานี่เขาแจก
ส้ม
เขาแจกน้ำมัน ยังวะเขาแจกยาไทย <laughs> สมบักคัก ไอ้ข้างกินของเราเถอะ
กินแล้ว
ไป คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ขออนุญาตไปแขนอูนอนก่อนมานะคือเพื่อนก่อน นะครับกินข้าวกินน้ำแล้ว ตอนเที่ยง นะครับผม ฝากกดติดตามช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งให้น้ำเนเด้อพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ